ขนมเบื้องยวนมัตตบะไก่อนุสาวรีย์จ้า
สูตรโบราณเลย
ใช่จ้า
อนุสาวรีย์ชัยศูนย์กลางการคมนาคม คลิปนี้เราไปดูกันว่าเราจะเจอร้านอาหารฮาลาลร้านอะไรบ้างกับ makanhalalguide ครับ
สลามยามเช้านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผมวันนี้เรามาตามหาร้านฮาลาลละแวกนี้กันนะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างแต่วันนี้บรรยากาศดีมากท้องฟ้าโปร่ง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขามารอรถเมล์สายต่างๆนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่เนี่ยบนเกาะพหลโยธินนะครับเขารอรถเมล์ป้ายรถเมล์เยอะๆตรงนี้นะซึ่งจะมีร้านใหม่ที่มาเพิ่งมาเปิดก็จะเป็นเนี่ยร้านไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่นอนอาสลิต้า เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันว่าเขาขายอะไรบ้างสายก้มกะอันนี้เป็น เปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ่าเข้างานก็ห้าโมงแล้วก็เสร็จก็หกโมงครึ่ง
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มี
เปิดทุกวัน
ใช่
เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับร้านเนี่ยร้านขนมจีนมะยงอยุธยาเจ้าเก่านะครับผมเปิดมานานกว่าสามสิบปีนี่มีขนมจีน แล้วก็เนี่ยน้ำยานี่มีน้ำยาอะไรบ้างนะนี่
มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำพริก
ยากะทิแล้วก็น้ำพริก
ใช่แล้วขาไก่ค่ะ
แล้ว แล้วก็ขาไก่ใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็เนี่ยก็มี
จ้าจ้า
ผัก
มีผักเจ็ดอย่างเจ็ดอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างค่ะ
กี่อย่างครับเนี่ย เจ็ดอย่างนะครับผมร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ใช่ ร้านเปิดประมาณหกโมงเช้า
ถึง
ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งนะครับมีวันหยุดไหมครับ
จ้า มีวันจันทร์ค่ะวันหยุด
อ่าอยู่วันจันทร์นะครับผมสำหรับใครที่อยากกินขนมจีนน้ำยานะครับผมมาได้นะครับที่ร้านมะยง
จ้า จ้า เอออนุสาวรีย์ชัย
ร้านอยู่ที่อนุสาวรีย์เกาะกลางนะครับผม
ตรง ตรงนี้นะคะออมสินเนี่ย
อ๋อนี่ไงตรงข้ามกับธนาคาร
เนี่ย ตรงข้ามธนาคารออมสิน
ออมสินนะครับผมมาได้เลยนะครับผมที่เกาะกลาง
ก็พุทธน
เกาะพหลโยธินเดินมาอีกนิดนึงราชวิถีสิบหกตรงข้ามกับโรงพยาบาลราชวิถีนะครับผมร้านแรกก็จะมีเนี่ย จะเป็นร้านปีมะข้าวหมกไก่สลัดแขก ซุปเนื้อ เนี่ยข้าวหมกหมดแล้ว อ๋อหมดแล้วครับบางเนี่ยแล้วตอนนี้เปิดกี่โมงนะบาง
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
เปิดเช้าเลย
เปิดเช้าหกโมงอย่างนี้นี่ในซอยนี้ก็มีเหมือนกันนี่ในซอยนี้ก็มีหลายร้านนะครับผมร้านสุเลมานข้าวหมกไก่ซุปเนื้อรสเด็ดใส่กุ้งบาง
ครับ
โอ้อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผมร้านตรงนี้เปิดกี่โมงนะบาง
เอากินได้ก็สองโมง
สองโมง
สองโมงเจ็ดโมงก็กินได้
สองโมงเจ็ดโมงเนาะ
อืม
ถึงกี่ถึง
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองเนาะ
บ่ายสองครึ่งแล้วแต่อากาศด้วย
มีวันมีวันหยุดไหมบาง
เฉพาะผมมาหยุดเสาร์อาทิตย์แต่น้องอะขาย จันทร์ถึงเสาร์เลย
เมนูไหนขายดีครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ลูกค้าซุปก็โอเคนะ
แล้วก็จะมีเนี่ยตรงนี้มันจะมีร้านไก่ย่าง ซ้ายกุ้งครับ อ๋อน้ำส้มตำ มีส้มตำลาบน้ำตกเนื้อคั่วไก่ย่างปลาทอดโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยขายมานานหรือยังครับเนี่ย
ขายช่วงเดือนบวชแต่ก่อนก็ขายหลายอย่างแต่โตเลิกไป
อันนี้มามาชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ่อมาเปิ้ลลูก
ฮะ
มาเปิ้ล
มาเปิ้ลมีชื่ออิสลามไหมครับเนี่ย
อ๋อมีดานิยา
ดานิยาเดิมนี่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ของสิบสี่
ของสิบสี่มุสลิมดั้งเดิมเลย
ไม่ใช่อ่ะ
มูอัลลัฟบอกอ๋อเป็นมูอัลลัฟอันนี้ขายอะไรบ้างเนี่ย
มีส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ปลาทอดเนื้อทอดไก่ทอดน้ำตกเนื้อลาบเนื้อลาบไก่
อ๋อนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ส้มตำไทยลูก
ส้มตำไทยนะ
อ่า
ก็มีไก่อันนี้นะเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตีสามอ่ะตีสามพร้อมร้านนี้ป้อมเลยอ่ะ
อ๋อตีสามก็ขายแล้ว
อ๋อ อ่าอ่าจัดเสร็จก็เกือบจะตีห้าตีสี่อ่ะ
ปิดตอนไหนครับเนี่ย
บ่ายสองอะลูก
บ่ายสอง
อืมเพราะว่าบางบางไปตลาดให้ก็ตีสี่ละ
มีวันหยุดไหมครับมีขาย
ก็ไม่ค่อยได้หยุดนะ
เก่งครับนี่หลังจากร้านส้มตำนะครับข้างในก็จะมีร้านเนี่ยนิกป้อมตามสั่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างตามสั่งเลยข้าวราดผักปลาดุกข้าวราดกุ้งเมนูหลากหลายมากตรงนี้ นี่มีโลโก้มากันด้วย นี่เมนูอะไรครับเนี่ย เผากุ้งเหรอครับ
เรียกกันสั้นๆมันนี่ป้อม
อ๋อชื่อเล่นนี่ป้อม
ใช่
นี่เป็นคนอิสลามดั้งเดิมหรือว่า
เป็นอิสลามดั้งเดิมที่อยุธยา
แถวไหนครับอยุธยาเนี่ย
แถวของประจำ
แล้วนี่เป็นญาติกับมะยม
ใช่อันนั้นเป็นลูกสาวอันนี้เป็นลูกสาวอันนั้นเป็นพี่คนที่เป็นพี่คนที่เท่าไหร่วะพี่คนที่สามมีพี่น้องกันเจ็ดคน
มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีผัดปลาดุกผัดพริกแกงผัดพริกเผาเนื้อไก่กุ้งปลาหมึกแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งที่เราพอทำได้เราก็ทำ
นี่ราคาขายยังไงครับแพงไหมครับ
ห้าสิบบาท
เริ่มต้นห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวไข่เจียวสามสิบห้าบาท
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย
หยุดเดือนละครั้งมั้งแล้วแต่จะไปหาหมอนะหมอนัดก็หยุด
อ๋อ โอเคครับผมถัดจากซอยราชวิถีสิบหก อะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านดีมาค่ะ
ตีมา
ขนมเบื้องยวนมัตตบะไก่อนุสาวรีย์จ้า
อ๋อ
มีขนมเบื้องยวนจ้ามีโรตีมัตตบะไส้ไก่
ขนมเบื้องยวน ไส้ไก่
ชิ้นละสามสิบบาททุกอย่างเลย
สามสิบบาททุกอย่างเลย
จ้า
อันนี้ขายที่นี่ทุกวัน
ขายจันทร์ถึงเสาร์ค่ะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ใช่
แล้วเมนู signature ของร้านคือจะเป็นในนี้เลย
ขนมเบื้องยวนเลยจ้ะ
โอ้โห ในนี้เขาใส่อะไรบ้างครับนี่
จะเป็นถั่วงอก
ถั่วงอก
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าว
ต้นหอม
ต้นหอม
เต้าหู้ถั่วป่นไชโป๊แล้วก็เป็นไข่
อืม อ๋อนี่ไข่
ใช่
ขนมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขนมแบบโบราณ
ใช่
สูตรโบราณเลย
ใช่จ้าของม้ามาขายมาสามสิบกว่าปีแล้วนะตรงเนี้ย
อ๋อมาขาย
อันนี้มาต่อจากม้าได้สองปีแล้ว
อ๋อมันต่อจากมา
ใช่
พิกัดอยู่หน้าตรงไหนนะปากซอย
ลาดวิถีสิบสี่ตรงข้ามโรงพยาบาลลาดวิถีจะเป็นโซนอิสลามทั้งซอยเลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อในนี้มีแต่ร้านอิสลามเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จ้ะเช้าเช้าก็มีโจ๊กด้วยนะ
มีโจ๊กด้วย
ใช่
โอเคครับผมครับผม
จ้า
ถัดจากร้านตีมะขนมเบื้องยวนก็จะเป็นร้านลูกชิ้น
สิบกว่าปีเนี่ยแหละ
สามสิบกว่าปี
จำเพราะว่านี่เกิดที่นี่
อ๋อนี่เกิดที่นี่
จ้ะ
เกิดที่ราชวิถีนี่เลย
ใช่เมื่อก่อนจะมีพวกเกี๊ยวด้วยอะไรด้วยตอนนี้คือต้นทุนมันสูงนี่ก็จะใช้ถ่านเนี่ยแหละแต่ขาประจำเราของเราเราใช้เตาถ่านเตาถ่าน
อ๋ออันนี้คือสูตรเด็ดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นก็เนี่ยค่ะมุสลิมลูกชิ้นปิ้งเตาถ่าน
มีอะไรบ้างครับนี่แหนมใช่ไหม
แหนมปลาไส้กรอกอีสานปลามีเอ็นเนื้อมีเนื้อล้วนมีเอ็นไก่
เออ
มีลมควัน แล้วก็มีไก่สาหร่ายแล้วก็มีไส้กรอกเล็กไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดง
จ้ะ
แต่ว่าคำว่าลูกชิ้นต้องมีเนี่ยน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะเราอันนี้น้ำจิ้มสูตรมะขามแล้วก็นี่ก็จะมีถ้าว่าบางคนไม่ทานหวานนี่ก็จะมีเป็นซีฟู้ดด้วยเป็นสูตรมะขามเปียกสูตรนี้ตั้งแต่สูตรมะตั้งนานแล้วค่ะใส่พริกทอดด้วยใส่พริกตำกระเทียมอะไรพวกนี้สูตรทั่วไปอะค่ะแต่ว่าเราจะเน้นพริกทอด
อันนี้คือ โอเคผมดูจากร้านคือแบบนี้ดูแบบสะอาดมากอันนี้คือยังไงครับเนี่ย
นี่จะเป็นคนที่มือเบาอะไรหน่อยนี่จะเช็ดร้านตลอดทำความสะอาดร้านตลอดเหมือนมะมะทำยังไงไว้นี่ก็ทำอย่างนั้น
ทำเหมือนมากเลย
ใช่ก็ศาสนาเราก็คือหนึ่งเน้นเรื่องความสะอาดอยู่แล้วสะอาดก็คือมาอันดับหนึ่ง
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็รสชาติตามมาอันดับสอง
อ่า
ค่ะแล้วเราขายตรงนี้มานานเราก็มีลูกค้าประจำ ทั้งนักเรียนพยาบาลแล้วก็น้องๆ
อ่าครับ
ที่มาพักอาศัยกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ พยาบาลหมออะไรพวกนี้เราเราจะมีขาประจำกันนะคะ
เปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
ของนี้ออกเปิดร้านก็จะช่วงสามโมงเช้าถ้าปิด ก็จะอยู่ในเวลาเดียวกันสี่โมงเย็น
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย
หยุดทุกวันอาทิตย์ซอยนี้จะหยุดทุกวันอาทิตย์เลย
อ๋อวันอาทิตย์ใช่ไหมครับคือถ้าวันเสาร์มายังไม่กินได้
ค่ะ ได้แต่วันอาทิตย์นี่คือเราจะปิดทั้งซอยเลยไม่ได้ขายเลยเชิญค่ะซอยราชวิถีสิบสี่ อะไรกุ้มค่ะ
โอซาร่าครับผมครับ
จ้ะ
เราไปดูร้านต่อไปนะครับร้านมาโตฮานี่น้ำซุปเขารสเด็ดนะตอนนี้ร้านเปิด อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมร้านที่เราพามา ย่านอนุสาวรีย์นะครับผมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็จะมีในตรงเกาะพหลโยธินถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นซอยราชวิถีสิบสี่กับสิบหกนะครับผมร้านค้าก็จะมีหลากหลายนะครับผมตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะครับผมขนมเบื้องยวนก็มีสำหรับใครที่หาร้านฮาลาลนะครับก็สามารถมาติดตามคลิปนี้ได้ครับเปิดตั้งแต่เช้านะครับแต่หกโมงก็เปิดแล้วนะครับผมบ่ายๆก็จะหมดนะครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์